การดูแลรักษาโรคทุเรียนไฟทอปเทอร่าเนี่ยต้องทำอย่างไรบ้างนะคะเรามาสอบถามท่านผู้เชี่ยวชาญเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับผมอันนี้ผมจะมา แนะนำนะครับ ปัญหาทุเรียนนะครับ ปัญหาโรคทุเรียนโดยเฉพาะโรคไฟทอปเทอร่านะครับ ระบาดไปทุกที่นะครับ เพราะว่า
อืม เกิดจากสาเหตุอะไรคะท่าน
เกิดจากหนึ่งนะครับ ดินดินนะครับ ดินเป็นกรด เกิดจากการใช้เคมีนานๆนะครับ เราไม่ได้ปรับปรุงบำรุงดินนะครับ สภาพที่เจอนะครับวันนี้นะครับ วันนี้เราอยู่ที่บ่อไร่นะครับอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดนะครับ เรามาดูพื้นที่นะครับ ซึ่งดูลักษณะแล้วเนี่ยครับ เป็นไฟทอปเทอร่านะครับ ลงจาก เขากินมาจากรากเลยนะครับ ดูนะครับนี่ฮะ กินมาจากรากเลยนะครับ แล้วก็ขึ้นสู่ต้น นะครับ ถ้าเมื่อเราดูแลไม่ดีหรือรักษาไม่ดีนะครับ ก็จะทำให้ต้นเนี่ยตายแล้วก็ออกจะมาเนี่ยสภาพแบบต้นนู้นเลยครับ
อ๋อ
ต้นนี้ต้นนี้เขายังเขายังรอดอยู่นะครับ
เดี๋ยวเราไปหา
เพราะว่าอะไรนะครับ สาเหตุ ที่เขาตายเนี่ย เพราะว่าถ้าเราดูแลไม่ดีเนี่ย ท่อน้ำเลี้ยงเขาจะเสียหายนะครับ เมื่อท่อน้ำเลี้ยงเสียหายเนี่ย การดูดซึมธาตุอาหารต่างๆ ไปสู่ต้นสู่ใบเนี่ยไม่มีเพราะไอ้ที่เขาอยู่ได้นะครับ เพราะว่า น้ำเลี้ยงตามเปลือกเนี่ยเขายังอยู่นะครับ เมื่อน้ำเลี้ยงเปลือกแห้งเมื่อไหร่ต้นก็จะตายแบบสภาพแบบต้นนี้เลยนะครับหรือต้นที่สองนี่
เดี๋ยวเราตามมาดูกันนะคะ
นะครับ คือต้นนี้เนี่ย ที่เขาอยู่ได้จนออกดอกออกผลเนี่ยเพราะว่าน้ำเลี้ยงยังอยู่ท่อน้ำเลี้ยงยังยังอยู่ แต่ถ้าเมื่อ แห้งเมื่อไหร่นะครับ ก็จะตายออกมาก็จะเหมือนต้นนี้เลยนะครับ ตายหมดเลย นี่คือสาเหตุโรคของไฟทอปเทอร่านะครับ ในการแก้ปัญหาเบื้องต้นก็คือหนึ่งนะครับ ปรับสภาพดินครับแนวทางของบริษัท พี เอส เค นี่ก็คือหนึ่งใช้ My Power Green Plus นะครับ ในการปรับสภาพดิน เมื่อดินมันหายเป็นกรดนะครับ เชื้อราต่างๆ ก็จะเริ่มหายไปนะครับ ซึ่งปรับตรงดินเสร็จแล้ว เราก็มาบำรุงที่ต้นนะครับ
โดยใช้อะไรคะ
โดยการใช้ My Power Set
อื ม
My Plant หนึ่ง สอง สาม นะครับ ฉีดบำรุงทุกๆนะครับ ถ้าเป็นโรคนะครับ ให้แนะนำให้ฉีดทุกๆ ห้าถึงเจ็ด วันนะครับ เมื่อสภาพต้นเริ่มฟื้นแล้วนะครับ แนะนำให้ฉีดทุกๆ สิบถึงสิบสี่ วันนะครับ ฉีดทุกๆ สิบถึงสิบสี่ วัน และในช่วงที่เป็นดอกอย่างนี้ครับ แนะนำให้ ให้ใช้ ทุกๆ เจ็ด วัน เจ็ดถึงสิบ วันนะครับ ฉีดรอบหนึ่ง เพราะว่า ช่วงที่เขามีลูกนะ มีลูกมีดอกเนี่ยเขาต้องการธาตุอาหารเยอะ ซึ่งใน My Power Set นะครับ มันจะมีธาตุรองธาตุเสริมนะครับ
อืม
รวมอยู่ในนั้นหมดเลย เราไม่ต้องไปซื้อแคลเซียมโบรอน แมกนีเซียมสังกะสี คืออยู่ในขวดเดียวหมดเลยนะครับ
มีครบหมดเลยใช่ไหมคะ
มีครบหมดเลย
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องชาวสวนนะครับ มีปัญหาเรื่องทุเรียน
เป็นโรคต่างๆเนาะ
เป็นโรค ไม่เจริญเติบโตนะครับโทรมนะครับ ต้องการฟื้นฟูนะครับ
อืม
ก็แนะนำให้ใช้ My Power Set นะครับ ของเราเนี่ยไม่แพงนะครับ ต้นทุนถูกนะครับถูก
อืม
ถูกกว่าบางอ่าบางยี่ห้ออีกนะครับ
สำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้รับความรู้อย่างมากเลยนะคะ จากท่านผู้เชี่ยวชาญนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ย้อนมากๆค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ